พิธีเปิดป้ายอนุสรณ์ตระกูลณระนองและเส้นทางมรดกสยามที่ระนองกลาวเมืองปีนังซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ตั้งของบ้านระนองอันยิ่งใหญ่แต่ปัจจุบันกลายเป็นสวนสาธารณะและอาคารแสดงศิลปวัฒนธรรมของเมืองในนามเดวันศรีปีนังไปแล้ว และนี่กำลังจะเป็นการเปิดเผยถึงความเชื่อมโยงระหว่างสถานที่และบุคคลสำคัญของสยามประเทศไทยกับปีนังในอดีตเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้ว กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของปีนังสตอรี่ซิมโพเซียมที่สถานเอกอัครราชทูตไทยสถานกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังร่วมกับปีนังเฮอริเทจทรัสต์องค์กรอนุรักษ์ด้านประวัติศาสตร์ของเมืองปีนังรวมถึงภาคเอกชนต่างๆได้ร่วมกันจัดขึ้นเนื่องในวาระครบรอบร้อยปีการอสัญกรรมของพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีหรือคอซิมบี้บุคคลสำคัญจากตระกูลณระนองที่มีส่วนวางรากฐานความรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นในดินแดนภาคใต้ของสยามประเทศไทย กิจกรรมนี้ยังจัดเวทีสัมมนาทางวิชาการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยมาเลเซียและความเกี่ยวข้องกับปีนังผ่านมุมมองต่างๆเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจที่ดีในระดับประชาชนต่อประชาชนให้กว้างขวางยิ่งขึ้น นี่จึงนับเป็นการรวมตัวครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างลูกหลานของผู้ที่เคยมีบทบาทสำคัญเกี่ยวข้องมากบ้างน้อยบ้างต่อดินแดนอุษาคเนย์แห่งนี้ในอดีต แผ่นป้ายอนุสรณ์ช่วยพาเราย้อนอดีตกลับไปมองเห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นและลึกซึ้งผ่านภาพถ่ายของกลุ่มขุนนางชาวสยามและหัวเมืองมาลายูทั้งไซบุรีกรันตันปลิตและตรังกานูที่ต่างมาเฝ้ารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในการเสด็จกลับจากการประพาสยุโรปครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านระนองของพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีหรือคอซิมกองณระนองเมื่อครั้งที่ดินแดนหัวเมืองมาลายูยังอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม มีบุคคลสำคัญที่ทรงอิทธิพลทั้งด้านการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจต่อสยามและปีนังอยู่หลายคน โดยเฉพาะขุนนางที่มีบทบาททางเศรษฐกิจในหัวเมืองฝ่ายใต้ของสยามนั่นคือตระกูลคอหรือณระนองจำนวนสี่คน ทั้งพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีคอซิมกอง พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีคอซิมบี้ พระยาอัสดงคตทิศรักษาคอซิมขิม และคอยู่งีบุตรของคอซิมกองซึ่งต่อมามียศเป็นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีเช่นเดียวกับบิดา เรื่องราวของตระกูลณระนองต้องย้อนไปไกลตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเมื่อเมืองปีนังเป็นเมืองท่าสำคัญของอังกฤษหลังเช่าเกาะนี้จากสุลต่านเคดะเพื่อตั้งสถานีการค้า ทำให้มีชาวอินเดียและชาวจีนพ้นทะเลหลั่งไหลเข้ามาแสวงโชคในดินแดนอุษาคเนย์เป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือคอซูเจียงจีนฮกเกี้ยนวัย ยี่สิบห้า ปีที่หนีความยากแค้นจากเมืองเจียงเจียวหูประเทศจีนมาเป็นกรรมกรอยู่ที่เกาะหมาก เมื่อมีทุนรอนจึงเดินทางเข้ามาทำการค้าครั้งแรกที่เมืองตะกัวป่าในสมัยรัชกาลที่สามก่อนขยายสู่พังงา ต่อมากิจการรุ่งเรืองจากการได้รับการประมูลผูกขาดอากรดีบุกที่ระนองและอย่างล่องกำปั่นใบค้าขายดีบุกและพืชผลกับเกาะหมาก จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ห้าคอซูเจียงได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีจางวางผู้กำกับราชการเมืองระนอง คอซูเจียงมีบุตรชายหลายคนที่ต่อมาล้วนมีบทบาทสำคัญในหัวเมืองฝ่ายใต้ของสยามได้แก่คอซิมกองต่อมาเป็นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีผู้ว่าราชการเมืองระนองและสมุหเทศาภิบาลมณฑลชุมพร คอซิมจัวหรือหลวงศรีสมบัติผู้ช่วยราชการเมืองระนอง คอซิมขิมต่อมาคือพระยาอัสดงคตทิศรักษาผู้ว่าราชการเมืองกระบุรี คอซิมเต็กหรือพระยาจรูญราชโภคากรผู้ว่าราชการเมืองหลังสวน และคอซิมบี้หรือพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีผู้ว่าราชการเมืองตรังและสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตผู้ซึ่งเปรียบเสมือนเพชรที่โดดเด่นของตระกูลณระนอง คอซิมบี้เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความสามารถสูงทั้งในหมู่ชาวสยามและชาวต่างประเทศ ด้วยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีบทบาทสำคัญในการเป็นทั้งนักปกครองและนักพัฒนาหัวเมืองภาคใต้ทางฝั่งตะวันตกตั้งแต่ตรังภูเก็ตและพังงา คอซิมบี้คือผู้ให้กำเนิดยางพาราเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จังหวัดตรังจนแผ่ขยายสร้างรายได้ไปทั่วประเทศทุกวันนี้ คอซิมบี้คือผู้สร้างท่าเรือกันตังเพื่อส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศและยังเปิดใช้งานเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบัน คอซิมบี้ยังสร้างสาธารณูปโภคที่สำคัญต่างๆไว้มากมาย อาทิการก่อสร้างถนนเขาพับผ้าเชื่อมระหว่างจังหวัดตรังกับพัทลุง รวมทั้งถนนระหว่างตรังกับอำเภอทุ่งสงซึ่งเป็นถนนสายสำคัญทางเศรษฐกิจของภาคใต้จนถึงวันนี้ ที่สำคัญคือการเป็นผู้รับเหมาจัดหาและควบคุมแรงงานทั้งหมดในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายใต้เป็นครั้งแรกของสยามประเทศไทย เครือข่ายตระกูลคอหรือณระนองในเวลานั้นนับว่าเติบโตจนถึงขีดสุดมีธุรกิจครอบคลุมในหลายสาขาทั้งการทำเหมืองการเดินเรือการประกันภัยการธนาคารและกิจการอื่นๆอีกมาก ไม่เฉพาะการมีอิทธิพลต่อสยามกับปีนังเท่านั้นแต่ยังครอบคลุมไปถึงหัวเมืองมาลายูเกือบทั้งหมดและยังเลยไปถึงพม่าด้วย
He was still learning, as he had his bilingual secretary at his side to listen to all the conversations when he was entertaining
ปีนี้ครบรอบร้อยปีการจากไปของคอซิมบี้ลูกหลานตระกูลคอจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเลเซียรวมถึงประเทศต่างๆทั่วโลกต่างเดินทางมาร่วมกันแสดงความรำลึกถึงบรรพชนของเขา
multinational visitors.
ร้อยปีแล้วที่ตระกูลคอได้เป็นตัวแทนรักษาผลประโยชน์ของหัวเมืองฝ่ายใต้ด้วยการเก็บรวบรวมอากรส่งให้แก่รัฐบาลสยามมาอย่างต่อเนื่องไปพร้อมๆกับการริเริ่มพัฒนาด้านการค้าและเศรษฐกิจทั่วทั้งแหลมมาลายูจนเจริญรุ่งเรือง ไม่น่าเชื่อว่าแม้เวลาจะผ่านมากว่าร้อยปี
We realize that
กิติ รัตน์ณระนองเชื้อสาย
we cannot rely too much on export growth.
ตระกูลคอรุ่นที่ห้า
We have to work harder
ยังคงทำหน้าที่ไม่แตกต่าง ไปจากบรรพบุรุษของเขา
on the rest of the three cardinal goals.
นั่นคือการทำหน้าที่เก็บภาษีอากรเพื่อใช้ในการ
We work harder in the area of
พัฒนาประเทศให้แก่รัฐบาลไทย
You know very well, we scientists in this region
ใน ฐานะรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลัง
who stay in many countries around the region
และยังเป็นรองนายกรัฐมนตรี
that now, of course, have got to conduct business that is into
ที่กำกับดูแลภาพรวมทางด้าน เศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันอีกด้วย
countries. But people to people connectivity.
ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าในขณะนี้กำลังทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับ ในเรื่องด้านการคลังก็คือการจัดเก็บรายได้ให้กับประเทศ ในเรื่องของการคมนาคมขนส่งก็กำลังดำเนินการร่วมกันกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและรัฐบาล ในการที่จะปรับปรุงระบบคมนาคมขนส่งของประเทศ แล้วก็เรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศ แต่เดิมนั้นปีนังกับประเทศไทยก็มีความใกล้ชิดกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ การที่กำลังทำงานในหน้าที่ที่จะเชื่อมโยงอาเซียนให้กับประเทศไทยก็มีลักษณะที่สอดคล้องกัน ก็ในฐานะลูกหลานรุ่นที่ห้าเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่ากำลังจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสมกับที่ท่านบรรพบุรุษนะครับตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งแล้วก็รุ่นที่สองโดยเฉพาะท่านคอซิมบี้ได้ทำ คุณูปการไว้กับประเทศไทย
เช่นเดียวกับร้อยโทอภินันท์ ณ ระนองอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำเม็กซิโกที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์นี้ด้วย ในฐานะนายกสมาคมตระกูลณระนองและในฐานะบุตรชายของนายทิตินันท์ ณ ระนองอดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงกัวลาลัมเปอร์คนที่สอง ซึ่งเป็นช่วงที่ตุนกูอับดุลรามานบิดาแห่งเอกราชมาเลเซียดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จเยือนประเทศมาเลเซียในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า ทรงเสด็จเปิดการใช้โทรศัพท์ทางไกลข้ามประเทศระหว่างปีนังกับหาดใหญ่เป็นครั้งแรก เอกอัครราชทูตทิตินันท์ ณ ระนอง คือผู้ที่ทำหน้าที่ต่อสายโทรศัพท์ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นับเป็นประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่ต้องจารึกไว้ ภาพถ่ายประวัติศาสตร์ที่บ้านระนองเมืองปีนัง ยังมีขุนนางสยามที่ดำรงตำแหน่งสำคัญในเวลานั้นหลายคนรวมอยู่ด้วย หนึ่งในนั้นคือเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ หม่อมราชวงศ์หลานกุญชร องคมนตรีและอธิบดีกรมมหรสพ ผู้ที่ให้กำเนิดละครดึกดำบรรพ์ในสมัยรัชกาลที่ห้า บ้านสไตล์โคโลเนียน ย่านถนนข้าวสารที่งดงามหลังนี้ สร้างขึ้นในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ห้า โดยพระยาอาทรธุรศิลป์ เจ้ากรมศิลปากรคนแรก บุตรชายของเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ ต่อมาได้ใช้เป็นเรือนหอของคุณหญิงเชย บุตรสาวพระยาอาทรธุรศิลป์ที่แต่งงานกับพระยากิติราชทรงสวัสดิ์ อดีตอธิบดีผู้พิพากษาศาลมณฑลภูเก็ต ต้นตระกูลไกรจิตติ บ้านตกมาสู่รุ่นลูกของคุณหญิงเชย ศาสตราจารย์สรรเสริญไกรจิตติ อดีตรองประธานศาลฎีกา ปัจจุบันบ้านไกรจิตติถูกให้เช่าเป็นร้านอาหารยุโรป และยังคงการอนุรักษ์อาคารหลังนี้ไว้อย่างดีเยี่ยม ขณะที่เจ้าของบ้านไกรจิตติอย่างกฤษไกรจิตติ ในฐานะเอกอัครราชทูตไทยณกรุงกัวลาลัมเปอร์ คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดการเชื่อมต่อเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ระหว่างไทยกับปีนังครั้งสำคัญให้เกิดขึ้น ในฐานะเหลนรุ่นที่ห้าของเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองปีนัง และยังเป็นหลานของพระยากฤติราชทรงสวัสดิ์ผู้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการวางรากฐานระบบศาลของสยามในมณฑลภาคใต้ สิ่งนี้เองที่กลายเป็นแรงผลักดันให้กฤษไกรจิตติในฐานะเอกอัครราชทูตไทยณกรุงกัวลาลัมเปอร์ไม่อาจมองข้ามโอกาสสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสองแผ่นดินให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
เรียนให้ทราบว่าเหตุผลหนึ่งที่ผมมีความสนใจและความสำคัญกับโครงการนี้อย่างยิ่ง เนื่องจากว่าคุณปู่ของผมนะครับ พระยากฤตราชทรงสวัสดิ์ ท่านได้ โปรดได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ไปเป็นอธิบดีศาลมณฑลภูเก็ต สมัยนั้นท่านเป็นพระทิพยศาสตร์ราชสภาบดีนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ทำงานร่วมกับพระยารัศดา อยู่ผมว่าประมาณสี่ปี เพราะว่าท่านสมุหเทศาภิบาลมณฑล ท่านเจ้าคุณรัศดานะครับเรียกสั้นๆว่าท่านเทสา ก็เป็นเจ้าเมือง ปู่เป็นอธิบดีศาลมณฑลภูเก็ตก็คือ หัวหน้าและ อธิบดีศาลกับผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ทำงานร่วมกัน
เวทีสัมมนาเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ระหว่างสยามกับมาเลเซีย ปีนังสตอรี่ซิมโพเซียม ช่วยให้เราได้เห็นภาพความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างสองแผ่นดินได้ชัดเจนมากขึ้น ลูกหลานของบุคคลทางประวัติศาสตร์หลายคน พร้อมถ่ายทอดและบอกเล่าเรื่องราวที่ตนเองได้เคยรับรู้มา มากบ้าง น้อยบ้างแตกต่างกันไป ลิมควีเฟียก คือหลานสาวของพระยารัศดาธิราชภักดีคอยู่จ๋าย ซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของคอซิมบี้ เธอเป็นลูกหลานตระกูลคอเพียงไม่กี่คนที่ได้มีโอกาสอาศัยอยู่ในบ้านจักรพงศ์อันยิ่งใหญ่ หนึ่งในคฤหาสน์หลายหลังของตระกูลคอบนเกาะปีนัง จากภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แสดงตำแหน่งคฤหาสน์ตระกูลคอสองหลัง ตั้งอยู่ติดกันบนถนนนอตแทมโรด บ้านจักรพงศ์ตั้งตระหง่านหันหน้าออกสู่ทะเล โดยด้านหลังติดกับบ้านอัสดางที่หันหน้าออกสู่ถนน บ้านจักรพงศ์เคยใช้เป็นที่รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่เสด็จปีนังอีกครั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง หลังคอซิมบี้เสียชีวิตลง บ้านจักรพงศ์ได้ตกเป็นของบุตรชายคอยู่จ๋าย หรือพระยารัศดาธิราชภักดี แต่เมื่อคอยู่จ๋ายเสียชีวิตลง บ้านจักรพงศ์ก็ถูกขายไปในปี สองพันห้าร้อยสาม ด้วยราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ริงกิต ก่อนที่จะถูกรื้อทิ้ง และกลายเป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับพักอาศัยในปัจจุบัน ขณะที่บ้านอัสดางก็เคยใช้เป็นที่รับเสด็จเจ้านายในราชวงศ์จักรีหลายพระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี ก็เคยเสด็จประทับณบ้านอัสดาง เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินประพาสประเทศมาลายู เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ก็เคยเสด็จประทับที่บ้านอัสดาง เมื่อแรกลี้ภัยทางการเมืองไปยังปีนัง บ้านอัสดางได้ถูกซื้อขายเปลี่ยนมืออยู่หลายครั้ง ก่อนถูกดัดแปลงเป็นโรงแรมเมโทรโพล จนกระทั่งถูกรื้อทิ้งโดยกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ในกลางดึกของวันคริสต์มาส ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
In order to avoid clashes with the culture of the Muslim population in Setul.
ศาสตราจารย์เต็งกูโซปราเต็ง กูมหาดีคณบดีคณะภาษา
And the said development projects
ศาสตร์มหาวิทยาลัย
to have several
ยู เอสเอ็ม
Simbi uh, uh, topic,
ปีนัง วันนี้เธอมาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยว
not directly related, but to a certain extent.
กับทวดของ เธอ
Actually,
มหาอมาตรีพญาภูมินนาถภักดี
trying to gather some calm here.
ซึ่งทำงานอยู่ใกล้ชิดภายใต้การกำกับดูแลของ
<laughs> I'm a little bit nervous after all the very distinguished speakers, and they are
พระยารัศดานุประดิษฐ์ คอซิมบี้
their, their talks are so relevant to the uh, today's topic.
พระยาภูมินนาถภักดีหรือกูเดนบินกูแมะเป็นชาวมาลายูเกิดที่เมืองไซบุรีในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด เขาถูกส่งมาช่วยราชการยังเมืองสตูลซึ่งขณะนั้นขึ้นกับไซบุรีเมืองประเทศราชของสยาม ต่อมารัชกาลที่ห้าได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งให้กูเดนบินกูแมะเป็นพระยาภูมินนาถภักดีดำรงตำแหน่งจางวางกำกับราชการเมืองสตูล เมืองสตูลในยุคกูเดนบินกูแมะมีความเจริญขึ้นอย่างรวดเร็วเศรษฐกิจได้รับผลจากการค้ารังนกและพริกไทยเป็นอันมากทั้งยังเป็นศูนย์กลางรับซื้อขายสินค้าทั้งจากปีนังและภูเก็ตจนทำให้เมืองสตูลได้รับฉายาว่าเนกรีสโตยมัมบังสการาแปลเป็นไทยว่าสตูลเมืองแห่งพระสมุทรเทวาอันเป็นหัวเมืองที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคนั้น เมืองสตูลแยกจากเมืองไซบุรีตามหนังสือสัญญาเรื่องปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับสหพันธรัฐมาลายูซึ่งลงนามกันที่กรุงเทพเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง จากหนังสือสัญญาฉบับนี้ทำให้ไซบุรีและเปริตตกเป็นของอังกฤษส่วนสตูลยังเป็นของไทยสืบมาจนถึงปัจจุบัน ยังมีบ้านของพระยาภูมินนาถภักดีที่เมืองปีนังซึ่งลูกหลานคอยดูแลปรับปรุงให้คงอยู่ในสภาพสมบูรณ์และยังคงเก็บเรื่องราวต่างๆของขุนนางสยามเชื้อสายมาลายูผู้นี้เอาไว้เป็นอย่างดี
Who spoke mainly Thai and very little Malay,
บนเวที ปีนังสตอรี่ซิมโพเซียม
residing in both Alor Star and more detailed account of which appears in the chapter entitled
ยังเตรมัตมูเลีย ตุนกูโซเฟียยี่หวาคืออีกคนสำคัญที่มาร่วมถ่ายทอดความสัมพันธ์บน
Her Grandfather.
Several times.
เส้นทางแห่งสันติภาพระหว่างสยามกับมาเลเซียที่ยาวนานกว่า
In eighteen sixty-eight, when my grandfather was about four years
หนึ่งร้อยห้า สิบปี โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเธอที่สืบเชื้อสายมาจากสุลต่านไซบุรี ส่วนหนึ่งได้ถูกนำเสนอผ่านหนังสือที่เธอเขียนขึ้นล่าสุด The Return
The Siamese signed a treaty with the British,
ซึ่งว่าด้วยการขึ้นครองราชย์ เป็นครั้งที่สอง ของสุลต่านรัฐเคดะ
thereby settling
ในฐานะสมเด็จพระราชาธิบดีของ
the boundaries of the state.
มาเลเซีย โซเฟียยี่หวา คือเหลนของสุลต่านอับดุลฮามิดฮาลิมชาเจ้าเมืองไซบุรีหรือรัฐเคดะของมาเลเซียและเป็นเจ้าเมืองไซบุรีคนสุดท้ายที่ขึ้นตรงต่อสยาม สุลต่านอับดุลฮามิดฮาลิมชาได้รับการโปรดเกล้าจากรัชกาลที่ห้าให้เป็นเจ้าพระยาฤทธิสงครามรามภักดีศรีสุลต่านมหมัดรัตนราชมุนินสุรินทรวิวังสาพดุงธนุบำรุงเกดะนคร อมรรัตนาเขตประเทศราชราชัยสวริยาธิบดีวิกรมศรีหะเจ้าพระยาไซบุรี เจ้าพระยาไซบุรีมีมเหสีหลายคนที่สำคัญได้แก่เชโซเฟียบินติอับดุลลาที่ต่อมามีบุตรชายขึ้นเป็นประมุขคนต่อมาของเคดะสุลต่านบัตลิชา สุลต่านบาลิชา คือพระราชบิดาของสุลต่านเคดะองค์ปัจจุบัน สุลต่านอับดุลฮาลิมมูฮัสซัมชา ที่ทรงได้รับเลือกให้เป็นสมเด็จพระราชาธิบดี หรือยังดีเปิดตวนอากงในลำดับที่ห้าและลำดับที่สิบสี่ นับเป็นสุลต่านพระองค์แรกที่ได้รับเลือกให้เป็นพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียถึงสองครั้ง มเหสีสำคัญของพระยาไซบุรีอีกคน คือหญิงชาวสยามเชื้อสายมอญ หม่อมเนื่องนนทนาคร ลูกสาวของหลวงนราบริรักษ์ เกล็ดนนทนาคร ในอำเภอเมืองนนทบุรีสมัยรัชกาลที่ห้า คุณหญิงเนื่องมีบุตรกับเจ้าพระยาไซบุรีหลายคน แต่ที่เกี่ยวข้องและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสยาม ได้แก่ตุนกูยูซุฟ ที่เข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กในรัชกาลที่ห้าหลังไปศึกษาต่อที่อังกฤษก็ได้รับราชการในยศร้อยตำรวจเอก และเสียชีวิตในประเทศไทยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ลูกชายอีกคนของคุณหญิงเนื่อง คือตนกูมูฮัมหมัดยี่หวา เป็นนักเรียนเก่าราชวิทย์และเทพศิรินทร์ หลังไปเรียนต่อที่อังกฤษกลับมารับราชการในตำแหน่งสำคัญ หลังเกษียณจึงได้รับตำแหน่งตัมมะหงง หรือเสนาบดีแห่งรัฐเคดะ ก่อนถึงแก่อนิจกรรมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และตุนกูมูฮัมหมัดยี่หวา ก็คือตาแท้ๆของตุนกูโซเฟียยี่หวา ลูกชายคนสำคัญของคุณหญิงเนื่องกับเจ้าเมืองไซบุรีอีกคน คือตุนกูอับดุลรามาน ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นบิดาแห่งเอกราช และนายกรัฐมนตรีคนแรกของมาเลเซีย ตุนกูอับดุลรามานติดตามพี่ชายตุนกูยูซุฟเข้ามาเรียนหนังสือที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ขณะที่มีอายุเพียง สิบ ขวบ โดยพักอยู่ย่านวรจักร แต่เรียนอยู่ได้เพียง สอง ปี ก็เดินทางกลับเคดะ เนื่องจากการเสียชีวิตของพี่ชาย ในโอกาสที่โรงเรียนเทพศิรินทร์มีอายุครบร้อยปี เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตุนกูอับดุลรามานได้ส่งสารมาเพื่ออวยพรให้แก่โรงเรียนเก่าของเขา พร้อมทั้งรำลึกถึงห้วงเวลาแห่งความสุขในอดีต และแสดงถึงความภาคภูมิใจที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนอันเก่าแก่แห่งนี้ ตุนกูอับดุลรามานจึงนับเป็นผลิตผลแห่งการผสมผสานทางชาติพันธุ์ที่มีแม่เป็นสยามเชื้อสายมอญและพ่อเป็นชาวมาลายู ซึ่งสามารถก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำอันยิ่งใหญ่ของมาเลเซีย น่าแปลกที่ลูกผสมระหว่างมอญกับจีนแคะอย่างนายอานันท์ปันยารชุนก็สามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดของสยามประเทศไทยได้เช่นเดียวกัน ในฐานะที่ตุนกูโซเฟียยี่หวา มีบรรพบุรุษเป็นชาวมอญสยาม เป็นหลานแท้ๆของตุนกูอับดุลรามาน และยังเป็นเครือญาติของพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย เธอจึงนับเป็นอีกหมุดหมายสำคัญที่จะช่วยเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ระหว่างทั้งสองประเทศให้มีความชัดเจนมากขึ้น
The most important thing is um, to establish a, a good relationship between Malaysia and Thailand, right? And not to interfere in the internal affairs of Thailand, right? So my uncle was very firm on this when he was prime minister.
กิจกรรมครั้งนี้ยังจัดให้มีเวที Thailand Malaysia Business Forum ซึ่งเป็นความตั้งใจที่สภาธุรกิจของสองประเทศ ต้องการจะใช้ประโยชน์จากประวัติศาสตร์ เชื่อมโยงไปสู่การสร้างเครือข่าย และความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกันให้มากขึ้น
สำหรับธุรกิจภาคธุรกิจรายการประชุมตอนบ่ายนะทางสภาธุรกิจซึ่งได้มีการจัดตั้งขึ้นเมื่อตอนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์มามีการลงนามนะครับก็ได้มาหารือกันว่าจะมาจัดลำดับความสำคัญของเรื่องที่จะร่วมมือกันอย่างไร
ฝ่ายไทยโดยนายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นำตัวแทนทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน รวมทั้งนักธุรกิจจากสภาอุตสาหกรรม นำเสนอแนวทางและโอกาสของความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ที่ทั้งสองประเทศจะสามารถผลักดันให้เกิดการพัฒนาร่วมกันต่อไป
ประการที่หนึ่งนะครับเรื่องของการเชื่อมโยงทางด้านการขนส่งคมนาคมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเราวันนี้เราก็ประวัติศาสตร์ของพญารัศดามาให้นะ รุ่นปัจจุบันทำต่อไปเพราะฉะนั้นมีการพูดถึงเรื่องของการ ปรับปรุงนะครับถนนหนทางสร้างสะพาน ปรับปรุงด่านแล้วก็เรื่องของการเดินเรือชายฝั่งนะ ที่จะเพื่อทั้งการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของการ ส่งสินค้า ตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะสำคัญมากเพราะเป็นเรื่องโลจิสติกนะครับ เรื่องของธุรกิจ rubber เรื่องยางพาราเจ้าคุณรัศดาท่านก็เป็นบิดายางพาราของไทยเพราะว่าเป็นผู้ที่ นำยางพาราไปเผยแพร่และก็ไปปลูกจนกระทั่งเป็นอุตสาหกรรมที่ ทำเงินได้อันดับต้นๆนะครับ
ขณะที่ตัวแทนฝ่ายมาเลเซียมีบุคคลสำคัญทางด้านธุรกิจเข้าร่วมหลายคน หนึ่งในนั้นคือ ตันสีดาโตะ ดอกเตอร์ไซเยดจาลาลุดิน ซาเยดซาลิม ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาพประวัติศาสตร์ ระหว่างสยามกับปีนัง เนื่องจากทวดของเขาคือเจ้าชายซาเยดโซฟีแห่งเปริส ก็ปรากฏอยู่ในภาพนี้ด้วยเช่นกัน และวันนี้ดร.ไซเยดจาลาลุดิน คือประธานของ Halal Industry Development Corporation องค์กรที่มีบทบาทอย่างสูงในการกำหนดทิศทางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลของประเทศมาเลเซีย
ท่านตันศรีไซเอด จาราลุดินนะครับ ประธานของฮาราว ท่านก็ได้ เสนอ กับท่านรองนายกแล้ว ว่าให้มีความร่วมมือระหว่างไทยกับมาเลเซีย ในเรื่องของการผลิตและสินค้าฮาราน เพราะว่าเขาบอกว่ากำลังการผลิตของมาเลเซียเนี่ยสู้ไทยไม่ได้หรอก แต่ว่าเขามีตลาดทั่วโลก
ยังมีข้อต่อทางประวัติศาสตร์ที่จะช่วยประสานความร่วมมือให้แนบแน่นระหว่างไทยกับมาเลเซีย ดอกเตอร์สวัย คือผู้นำชาวมาเลเซียเชื้อสายไทย อันเป็นผลพวงของการแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับอังกฤษในสมัยรัชกาลที่
ที่เมื่อกี้ที่พูดด้วยกันนะครับว่าวันนี้เรามาคุยเรื่องระหว่าง
ห้า จึงทำให้วันนี้มีชาวสยามเกือบหนึ่งแสนคนอาศัยอยู่ในรัฐทางตอนเหนือของมาเลเซีย
จีนที่มาสร้าง ธุรกิจที่ภูเก็ตแล้วก็มีเกี่ยวพันกับ เกาะปีนังด้วย แล้ว ต่อไปข้างหน้านี้ถ้าหากว่าปัญหาที่มาอ้างขึ้นวันนี้ แล้วก็เรา ทั้งสองฝ่ายนะได้เสนอไปให้รัฐบาลทั้งสองฝ่าย จะหาทางแก้ไขว่าปัญหาที่นักธุรกิจ ที่ได้ได้ได้ผ่านมานี้เราจะหาทางแก้อย่างนี้จะต่อไปก็ให้ความร่วมมือสะดวกกว่าอย่างนี้ ในการธุรกิจทั้งสองฝ่ายในระหว่างสองประเทศสะดวกขึ้นมามาก แล้วก็ ผมก็ได้มีผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
ย้อนกลับไปในอดีต เราจะรู้ว่าพวกเราไม่ใช่อื่นไกลหรอกญาติพี่น้องกันทั้งนั้น ผมอยากจะเห็น ไทยนะครับ มองเพื่อนบ้านอย่างนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวพม่า ก็ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับ
หลายร้อยปีแล้วที่ท่าเรือปีนังได้ทำหน้าที่เชื่อมโยงการค้ากับหัวเมืองปักใต้ฝั่งอันดามันของไทยเรื่อยมา โดยเฉพาะในยุคการค้าที่รุ่งเรืองโดยตระกูลณระนอง วันนี้ท่าเทียบเรือปีนังได้ก้าวสู่ความเป็นท่าเรือสำคัญที่ทันสมัยของประเทศมาเลเซียไปแล้ว โดยมาเลเซียมุ่งมั่นที่จะให้ท่าเรือแห่งนี้เป็นศูนย์กลางในการขนส่งอาหารฮาลาลในระดับโลกขณะที่สินค้าจากจังหวัดภาคใต้ของไทยเช่นยางพาราจะส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศโดยอาศัยท่าเรือปีนังโดยทางรถยนต์เช่นกัน ขณะที่ลูกหลานตระกูลคออย่างกิติรัตน์ ณ ระนองต้องการสานต่อสิ่งที่บรรพบุรุษของเขาได้เคยสร้างความรุ่งเรืองให้กับดินแดนแถบนี้ อนาคตจึงต้องการเห็นการพัฒนาโครงข่ายโลจิสติกต่างๆโดยเฉพาะการยกระดับท่าเรือฝั่งตะวันตกของไทยที่มีอยู่ เช่นท่าเรือกันตังให้ดีขึ้น รวมถึงการวางแผนขยายการขนส่งรถไฟรางคู่กับมาเลเซีย เพื่อเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมขนส่งสินค้าและผู้โดยสารระหว่างจังหวัดภาคใต้ของไทยกับท่าเรือปีนังให้มากขึ้นในอนาคต ซึ่งจะเป็นการช่วยขยายการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวทั้งในระดับทวิภาคี และในระดับภูมิภาคต่อไป
In the past, is it is the old port.
การนำเรื่องราวและบทบาทของพระยารัศดานุประดิษฐ์ มหิศรภักดี สมาชิกตระกูลคอ รวมถึงบุคคลต่างๆในอดีต มาร้อยเรียงเข้าด้วยกันเพื่อจุดประกาย ใช้เป็นสิ่งเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างไทยและมาเลเซีย จึงนับเป็นการรู้จักใช้ประวัติศาสตร์ เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ได้อย่างชาญฉลาด ในมิติทางประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ของบรรพบุรุษของพวกเขาเหล่านี้ เป็นไปโดยอิสระและอยู่เหนือคำว่าเส้นเขตแดน แต่เมื่อเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นรัฐชาติ ทำให้ผู้คนทั้งสองประเทศต้องห่างเหินกัน จนแทบไม่รู้ว่า แท้จริงแล้ว พวกเขาคือเครือญาติพี่น้องที่มีความใกล้ชิดกันอย่างยิ่งนั่นเอง
I think it is very meaningful because uh, we are talking about history, and history is about you know how people uh, create, made a change, made a difference. And uh, our ambassador here is uh, very visionary. He sees the connection between the history and the future, and uh, also for the business of the future, uh, this is the people-to-people connection. You know, so and uh, we have brought it together thanks to our ambassador to you know to create this um, idea that uh, uh, we should have. I mean, we are you know sister sister city with Phuket, and with uh, we used to be very connected to Trang and Phuket, Takuapa, Ranong, and we can be connected again.
ต่อไปเราจะไปภูเก็ตนะครับวันนี้ผมท่านผู้ว่าภูเก็ตท่านรับแล้ว เพราะว่าประวัติของพระยารัศดาแล้วก็ตระกูลณระนองไม่ได้มีเฉพาะที่ปีนัง วันนี้เราอาจจะให้ความสำคัญกับประวัติของท่านในปีนัง ครั้งหน้าก็จะจัดแบบเดียวกันนะครับ ตอนเช้าจะเป็นประวัติศาสตร์ ตอนบ่ายจะเป็นธุรกิจนะแล้วเราก็จะมีบ้านพี่เมืองน้องภูเก็ตปีนัง Sister City อันนี้ต้องเร็วที่สุด เพราะว่ามันรู้สึกมันช้าไปประมาณร้อยปี